เห็นปะ ปลาทอดเป็นตัวเนี่ย เราซื้อมาครับผม เนี่ยปลาทอดที่เห็นนี่คือ จะช้ำๆแล้วนะท่านผู้ชม ออกแนวช้ำๆอะครับผมเนี่ย คือผมซื้อแล้วแต่ผมยังไม่ดักผมทิ้งไว้สองวันครับผม ทิ้งไว้สองวัน แล้วก็เปิดปิดนั่นนะครับผูกไว้ข้างนอก แช่เป็นสีนะครับสีน้ำตาลเนี้ย สีน้ำตาลไม่ไหม้ครับนี่ยังไม่พอครับต้องใช้สักวันนึงครับแล้วก็ตากแดดถึงจะสวยครับเนี่ย อ่ะเนี่ยครับผม คือสูตรของผมนะผมไม่รู้นะใครจะทำแบบไหนนะ คือให้ออกออกกินเลยครับ แล้วก็พอปุ๊บแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นให้เป็นเป็นเนี่ยมันจะเร็วๆใช่ไหมช่วงตอนเนี้ยมันจะเริ่มเร็วก็เราไปแช่ตู้เย็นให้เป็นเซตตัว พอแข็งปุ๊บเราก็มาซับ ทีนี้ออกเนี่ยออกดักได้เลยครับผมเนี่ยมันจะลุยๆหน่อยนะ เนี่ยมันจะลุยๆหน่อยครับเนี่ยมันเดิมมันหายเย็นแล้วไง ครับผมหมายเราก็ รอข้างทางนะเช่นเคยครับเนี่ยเจอบอไหนผมดักนั้นแล้วครับตัวมีไม่มีไม่รู้ครับ ลองทุกอย่างครับ โดยรันเท่านี้ อืมครับผม ไปครับ เดี๋ยวจะเย็นครับผมเพิ่งจะเริ่มดักได้อันเดียวเอง ครับผมสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านยามเช้านะครับผมก็วันนี้เราก็ดักลันแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเย็นนี้ท่านที่จะชอบดูหนูได้ดูแน่นอนครับเพราะว่าผมเจอหมายและ ดักปลาไหลได้แหละแต่ว่า เฮ้ยพอมันพอดีมั้งมันมันเกือบจะเอออันเกือบจะอันสุดท้ายเรื่องไงนี่แหละครับก็เลยเข้าไปดูพอเห็นน้ำมันแห้งๆไง ก็เลยเข้าไปดูครับผม ก็เลยได้เจอได้เจอครับผมได้เจอรอยอยู่ประมาณสักสี่สามห้ารอยครับผมเดี๋ยวว่าจะได้คงจะได้ดูแล้วครับ ไปครับดูปลาไหลกันไม่นะ ข้างหน้าเราเนี่ยครับ น้ำตื้นๆครับ ดูดิว้าน้ำยุบอีกแล้ว ลันโพอีกแล้ว โอ้โหลันโพเลย โอ้โห ตายแล้ว ลันโพเลยโอ้ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว น้ำมันตื้อยุบหรือคนมาดูเนี่ยมีแหกดูด้วย เฮ้ย ไม่น่าจะมีคนดูของเราหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่ามันนี่ไง มันลอยๆเยอะเกิน ท่านี้ไม่ลอยเนี่ยท่านี้ไม่ลอยแสดงว่ามีคนละแอบดูของเราครับ น้ำมันยุบหรือเปล่า ท่านี้ไม่ลอยนะ เราเป็นคนมาแอบดูของเราแน่เลยเพราะว่ามีคนเห็นตอนเราดักอยู่ โอ้ลอยครับท่านผู้ชม น้ำยุบ โอ้ย น้ำยุบครับ โอ้ย ตาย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  โชคไม่ดีเลย น้ำยุบ จะได้ น้ำไปไหนวะเนี่ย มันก็แย่ไปลึกแล้วนะ โอ้ยน้ำยุบท่านผู้ชมเอ้ย เสียดายจัง โอ้ น้ำยุบครับผม โอ้โหเลย โอ้โหนี่ก็ลอย เอ๊ะดูไปไหนวะ โอ้ ตายแล้ว น้ำไปไหนวะ ตอนดักน้ำนี่แจ๊ะ เออน้ำก็ยุบเร็วเหมือนกันเนาะ ผมว่าผมก็ดักลึกแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ลึกลึกเลย อ้าวนี่อยู่ไหนก็ไม่รู้ จับไม่ได้เลยนะ นี่ไปโอ้โห ลอยเด้อีกแล้ว โอ้ โอ้ยน้ำว่านดักมิดไอ้นี่เลยเนี่ย เห็นไหม มีดิ คุณผู้ชมมีครับผม อ่ามีครับแต่ตัวไม่ใหญ่ โอ้ยตัวที่ห้ามาแล้ว โอ้น้ำมันยุบครับผมคุณผู้ชม โอ้ เขาปล่อยไว้ไหนเขาครับ เดี๋ยวเสร็จนี้เราเราไปดูอีกใหม่นะครับผม เออน้ำยุบซะได้ ลอยหมดเลย อ่านี่จะโดนไหมเนาะ สวยอยู่นะเนี้ย เฮ้ยเบาๆ เอ้ยมี มีไหม มีครับโอ้ยตัวไม่ใหญ่เลย ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ครับอันนี้ อันนี้ไปทำเหยื่อได้ครับเหยื่อตี ปลาชะโดครับผม <laughs> ตัวข้อไว้เดี๋ยวไปดู จะไปครับ ครับมาต่อกัน นี่สองกระบอกเดี๋ยวมีไหม ลุ้นกัน <laughs> อยู่ไหมอยู่ น้ำมันลึกๆนะผมก็แทงๆข้างๆนี่แหละ ไอตัวก็ฟุกไปนะ โอ้ไม่ใช่เรื่องครับผม ไอไอเลือดหมู เลือดหมูมันจะเรื่องครับไม่เข้า เดี๋ยวต้องรอเวลาวะเนี่ย เลือดหมูจริงนะท่านผู้ชมไม่ได้โกหก ที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วผม เนี่ย มีก็มีไม่มีก็ไม่มีครับ <laughs> ไม่น่าจะมีบ่อนี้ เมื่อก่อนเคยได้แล้วตัว ว้า ฟาวครับผม ไม่มีตัววันนี้ ไม่ใช่เราไม่ได้นะคือมันไม่มีตัวมากกว่าผมว่า เมื่อก่อนก็ดักมาสามอันได้ตัว นี่นานแล้วนะก็จะมา ก็ไม่ได้ไปต่อครับ ครับผมต่อ ต่อครับผม มีตัวไหมเนี่ย ไม่มีเลยท่านผู้ชมเลย อ้า กิเลวะ ท้อเลย <laughs> ได้ยินได้ยินคำว่าโอ้แถวนี้คนหายเยอะเลยก็หาไปหาไปหมดแล้วลูกหาหมดอะไรลูก เฮ้ยเลยเรา เฮ้ยไปมีนะมีไหม เฮ้ยมีครับมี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 เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วครับน่าจะตายเปล่า ตายเปล่า ไม่ตายครับผมตายไหม โอ้ตายแล้วตัวใหญ่ด้วย โอ้ย เฮ้ยไม่ตายครับผู้ชมนี่ เห็นเงยหน้าขึ้นมาไม่ตายที่ใหญ่ ใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชมอันนี้เออได้วุ้ยได้วุ้ย เออตายแล้ววุ้ย โอ้โหไม่ได้มาหลายอัน ไม่ได้มาสี่ห้าอัน ไม่ได้มาห้าอันแล้วเพิ่งจะมาได้เนี่ยกระบอกที่เท่าไหร่นะ ผู้ชม กระบอกที่เท่าไหร่ สิบสาม เหลือสามตัวเอาวะ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเก็บก่อนแล้วไปต่อ ไปไกล ฮึบไปดู นี่ ปึ๊บ ฮึบ เราก็ได้ตั้งหลายตัวแล้วครับไม่แต่ก็ยังจะบันดักอยู่เพื่อมันมีลงอีก มีไหม มีไหม ฮึบ ฮึบเงียบครับผมหมด ไปครับดูผลงานได้สามตัว แน่ๆเลย อ่ะท่านผู้ชมเราดูผลงานกันครับผมนะ นี่ตัวไม่ใหญ่ เอ้าไม่หล่น ขดอยู่ครับข้างบน อืม อืม ตัวไม่ใหญ่ แต่ก็ได้อยู่ครับผม อ้าวดุดไหลมาดิตัวน้อยหนึ่ง นี่ตัวนิดเดียวอันนี้มันเป็นเหยื่อได้ นะครับผู้ชม ตัวไม่ใหญ่ แต่ตัวนี้ใหญ่หน่อย
ยังงู
นั่นตัวสวยอยู่ครับนี่
ไปอ่ะ
ไม่ใช่ครับได้สามตัวตัวไม่ใหญ่แต่จะได้ก็พอ
เออตัว ไอ้ตัวนี้ออกหัวแล้ว
ก็พอมีค่าขนมครับผมนี่ ได้ตัวเครื่องเครื่องมาตัวนึงประมาณครึ่งโลครับ แต่สักร้อยยังดีครับค่าน้ำมันเรา ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไม่ ไม่ ได้น้อยครับผม ได้น้อยได้น้อย
ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ
ไปครับ
ช่างตัวโลได้ปะ